แม่นิดกับพ่อโต้งคือเคยถามลูกทุกคนนะว่าถ้าวันหนึ่งป้ากับแม่ตายพร้อมกันหนูจะอยู่กันยังไง
แม่ที่ดินที่นี้แม่อย่าเพิ่งขายนะแม่ใบบุญจะทำให้เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมคนที่ไม่มีที่พักอาศัยแม่อย่าเพิ่งขายนะครับ
อืม
ลุงหนุ่มกรรชัยเป็นขอบคุณลุงหนุ่มกรรชัยมากเลยนะครับที่ทำให้บุญขายสบู่ได้เยอะเลยขอให้คุณลุงหนุ่มกรรชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู้ๆนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีที่สิ้นสุดมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบคุณครับ
ใบบุญคิดถึงไหมครับ
คิดถึงครับ
คิดถึงใครครับ
คุณลุงหนุ่มกรรชัยครับ
อ๋อทำไมใบบุญคิดถึงนะครับ
เพราะว่าคุณลุงหนุ่มกรรชัยทำให้ใบบุญขายสบู่ได้เยอะครับ
อ๋อเหรอ
ที่ดินที่นี้แม่อย่าเพิ่งขายนะแม่ เพราะว่าแม่ขายแม่ก็จะเอา ตังไปไม่ได้ตอนที่แม่ตายไปหนูจะ ใบบุญจะทำให้เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมคนที่ไม่มีที่พักอาศัย และ ได้บุญบารมี แม่อย่าเพิ่งขายนะครับ
อืม ตกลงใบบุญไม่ให้แม่ขายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว
คันเฮาตายไปเฮาก็เอาทรัพย์สินเงินทองไปบ่ได้
อ่าค่ะ
คันเฮาสร้างเป็นที่ปฏิบัติธรรมให้คนยากไร้มันเป็นที่พักพิงของคนยากไร้เฮาตายไปเฮาก็ได้บุญ
อืม แล้วแม่แบ่งขายได้ไหม
บ่
เหรอลูก ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ขายไม่ได้เหรอ
บ่
จะยกเป็นที่ปฏิบัติธรรมทั้งหมดเลยลูกป่ามันเยอะมากเลยนะเนี่ยดูดิ ดูสิ ตกลงไม่ให้แม่ขาย
บ่เฮาต้องเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเลยให้เป็นที่พักพิงของคนยากไร้
อืมแล้วหนูไม่เสียดายที่พื้นนี่เหรอลูก
บ่
เหรอครับ
เพราะว่าที่พื้นนี่เฮาตายไปเฮาก็เอาหยังไปบ่ได้
อ๋อนั้นแม่จะให้แม่เก็บไว้ทั้งหมดเลยเหรอแม่แบ่งขายได้ไหมแบ่งสักนิดนึงสัก5 ไร่อย่างนี้ได้ไหม
บ่
ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวแม่ขอคิดดูก่อนนะ โอเคไหมคะ
ต้องบอกว่าขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยขอบคุณโหนกระแสนะคะหลังจากแม่นิดขายแบบของแม่นิดไปเรื่อยๆนะคะแม่นิดขายของแม่นิดไปเรื่อยๆวันละ10ก้อน20ก้อน30ก้อนวันละ100ก้อนก็แล้วแต่ละไปเรื่อยๆทุกคนจะเห็นว่าแม่นิดไม่ได้ออกสื่อออกอะไรในการสินค้าจะมีบางครั้งบางเวลา สิ่งที่แม่นิดทำแม่นิดเชื่อว่าหลายคน เข้าใจในเจตนาที่แม่นิดทำและก็มีอีกบางคนที่กำลังจะมองแม่นิดในแนวทางที่ เป็นไปตามในสิ่งที่เขาคิดนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขามันเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนเหรียญมันมีสองด้านมันมีด้านดีด้านบวกด้านลบนี่แหละค่ะนี่คือตัวจริงเสียงจริงทำเองเลยค่ะเมื่อคืนนี้ตี 2นะคะพี่ๆผู้ใหญ่ใจดี เมื่อคืนนี้ตี 2นะคะ เนี่ยนั่งแพ็คสบู่ให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่เนี่ยเห็นไหมคะ สวัสดีครับผู้ใหญ่ใจด
สวัสดีครับผู้ใหญ่ใจดี
ี มือหายเหรอคะสวัสดีครับนะคะ
สวัสดีครับผู้ใหญ่ใจดี
น้องใบบุญรู้สึกยังไงบ้างครับที่ผู้ใหญ่ใจดี ช่วยสนับสนุนไปสบู่น้องใบบุญน่ะ
ก็เริ่มเหนื่อยแล้ว
เริ่มเหนื่อยแล้วเหรอคะผู้ใหญ่ใจดีแคปได้นะคะบันทึกได้นะคะ ก็เริ่มเหนื่อยแล้วเหรอคะลูก
ได้เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยเหรอคะแล้วหนูเข้าใจหรือยังคะว่าแม่หาเงินให้หนูเหนื่อยมากเลยกว่าจะหนูโตมาขนาดนี้เนี่ย
ได้ ตอนนั้นต้องฝึก มันต้องทำจนกว่าจะกินวันนี้หัวใจจะเป็นเหล็กอยู่แล้ว
หัวใจจะเป็นเหล็กเลยเหรอคะลูกมันเป็นยังไงบ้างคะ
ได้
ฮะ หนูรู้สึกยังไงคะหัวใจจะเป็นเหล็กอะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
มันเหนื่อย
มันเหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วหนูเข้าใจหรือยังคะว่าแม่กว่าจะหาเงินให้หนูเนี่ยแม่เหนื่อยขนาดไหนแม่กับป้าต้องเหนื่อยมากขนาดไหนหนูเข้าใจหรือยังคะ
หนูเหนื่อยจนความถ้ารับระดับความสูงคือถึงสวรรค์แล้วนะ
ค่ะ ระดับความสูงประมาณไหนคะ
ถึงสวรรค์
ถึงสวรรค์เลยผู้ใหญ่ใจดีเหนื่อยแบบถึงสวรรค์เลยอะ คือแม่นิดอยากจะทำสถานที่ปฏิบัติธรรมก็คืออยากเอาเด็กที่รู้สึกว่าพ่อแม่เอาไม่อยู่แล้วเอามาฝึกฝนอบรม ไม่มากก็น้อยนะคะสิ่งที่เขาได้รับไปเพราะอะไรครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันด้วยการเอาใจใส่ถามว่าแม่นิดครอบครัวแม่นิดมีเวลาอยู่กับลูกมากไหมก็แทบจะไม่ได้อยู่เลยอย่างลูกชายคนโตอย่างพี่เจ๋งเนี่ยเขาก็คือแต่แม่นิดสบายใจนะ สบายใจตรงที่ว่าคือถ้าวันหนึ่งแม่นิดเป็นอะไรไปแม่นิดจะไม่ต้องห่วงอะไรเขามาก เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ ช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง แล้วมีความรู้สึกว่า ก็คือแม่นิดกับพ่อโต้งคือเคยถามลูกทุกคนนะว่า ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งถ้าเราอยากจะเห็นความคิดลูกเราว่าลูกเราจะอยู่แบบไหนหรืออะไรยังไงแม่นิดจะถามกับพ่อโต้งถามพ่อโต้งจะยิงคำถามกับลูกเสมอว่าถ้าวันหนึ่งป้ากับแม่ตายพร้อมกัน หรือเกิดอุบัติเหตุตายก็ได้หรืออะไรก็ได้ หนูจะอยู่กันยังไง เขาก็จะบอกประมาณว่าพี่เจ๋งบอกว่าหนูก็จะไปหางานทำใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปหางานทำ เลี้ยงตัวเองเรียนหนังสือ ส่วนพี่เนนก็จะบอกว่าหนูก็จะเอาใบบุญไปอยู่ด้วยที่วัด หนูก็จะให้น้องเรียนหนังสือหนูก็จะดูแลน้องจนกว่าน้องจะเลี้ยงตัวเองได้เติบโตได้ถามว่าแค่นี้มินิก็ภูมิใจแล้วนะคะมินิก็รู้สึกว่ามินิดีใจแล้วนะคะคิดดูสิว่าค่าก่อสร้าง15ล้านบาทโดยที่
ทั้งหมด ทั้งหมดจะ6งวดครับ
แม่นิดไม่ได้ไปเปิดรับบริจาคบางคนก็บอกว่าโอ้รวยแล้วโน่นนั่นนี่มันไม่ได้รวยหรอกค่ะคนเราคำว่ารวยถ้าเราไม่รู้จักพอเราคนเราจะสะกดไม่เป็นเลย นะคะ
ครับผู้ใหญ่ใจดีขอพระคุณมากๆเลยนะคะที่สั่งซื้อสบู่ใบบุญเงินทุกบาทที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อสบู่ใบบุญใบบุญจะเอาไปสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมไม่เอาไปซื้อขนมแล้วก็ไม่เอาไปซื้อของเล่นนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีที่สิ้นสุดมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบคุณครับ
เปรี้ยวฆ่าหันศพ